สวัสดีค่ะ ที่นี่นะคะบ้านห้วยพ่านนะคะ เรามาสำรวจ พาทีมงานมาสำรวจกันค่ะ เชิญมาทางนี้ค่ะ มาดูอุ้มเมืองกันเนาะมาดูธรรมชาติ ติแบบสมบูรณ์แบบมาก ๆ อุดมไปด้วยป่าเขาลำเนาไพรนะคะ ล้อมรอบไปด้วยภูเขาเขียวขจีสวยมากค่ะ แล้วก็เขากำลังจะถ่ายรูปกันนะคะ
ทางนี้ทางนี้
เชิญทางนี้ค่ะ
สวยมากเลย
อาคารอนุรักษ์ชัชวานโอ้เป็นอาคารอะไรอย่างเนี้ย
ปรับแสงหน่อย
หนึ่งสองสาม
โบ
ไปไอ้หมอกตัวบะโคกล้องอ่ะ เออ
เป็นความงามที่อยู่ในหุบเขา
ข้างในนี่ทำงานของเขานะ
งาม
นี่ทางกำ
เป็นองค์ความเป็นธรรมชาติ
ถ่ายวิดีโออยู่
มากเลยค่ะ
นั่นเป็นโรงเรียนนะ
มามาถ่ายนี้นี่มา
เข้าไปตรงไหน
โรงเรียนน่าสนใจเป็นโรงเรียน
ความเทียมด้วยนะ
ค่ะนี่คือโรงเรียนบ้านห้วยพ่านนะคะเหม็นก็
โรงเรียนโบสถ์
นี่เนาะโรงเรียนบ้านห้วยพ่าน มันเป็นเป็นห้องว่าเป็น
ห้วยพ่าน
โบสถ์
วัฒนธรรม เป็นโบสถ์อะ
โบสถ์
เป็นศูนย์รวมของชาวบ้านเนาะหอประชุมเนาะ
ห้องเรียนห้องเรียน
ห้องเรียน
มั่วละมั่วละ
ห้องเรียน
เมมเต็มอ่ะท้ายเต็ม
อันนั้นห้องพักครู
ห้องพักครัวเราจะดูไหม
อันนี้ห้องธุรการนี่อยู่นี่นี่
โอ้มาดูครูนั่งนี่
เอาสวัสดีครับ
นึกว่าครัว
มันเป็นแบบนี้เนาะดีเนาะ
เออ นี่ อันนี้ อันนี้ห้องธุรการ นี่ห้องธุรการ
ฝาผนังนี่ทำมาจากดินเหมือนกัน
นี่ไง
ปูนดีดิน ปูน
ดิน
เอ๊ะ